ปาน กันลักษณ์ถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดพีคตอนจบขอตัดพ้อเรามาถึงจุดนี้แล้ว
ข่าวบันเทิงมาแล้วจ้า
ปาน กันลักษณ์ถูกเซอร์ไพรส์วันเกิดสุดพีคตอนจบขอตัดพ้อเรามาถึงจุดนี้แล้ว ถึงกับออกอาการเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาว ปราง กัญญ์ณรัณ วงศ์ขจรไกล เมื่อโดนแก๊งเพื่อนๆนัดรวมตัวกันกินข้าว แต่กลับถูกเซอร์ไพรส์ด้วยเค้กก้อนโตย้อนหลังถึง 37 วัน ในวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมา โดยปาน กันลักษณ์ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น พร้อมเขียนแคปชั่นไว้ว่าเขาปิดไฟทำไม วันเกิดใครฮะ วันเกิดผ่านมาแล้ว 37 วัน อาการมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ รักมาก มาถึงจุดที่เพื่อนหนู หลังอาหาร ทานวิตามินบำรุงพร้อมมีเบบีกันแล้ว ซึ่งงานนี้นอกจากแฟนๆจะเข้ามาคอมเมนต์อวยพรให้กับปราง กัญญ์ณรัณกันแบบยกใหญ่แล้ว ยังอดเอ็นดูในความตัดพ้อท้ายประโยคของเจ้าตัวไม่ได้เลยจริงๆจ้า ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ